ENTERTAINMENT Complex ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายใหญ่ที่พุ่งเป้าในการยกระดับการท่องเที่ยว โดยคาดว่า ENTERTAINMENT Complex เพียงหนึ่งโครงการ จะทำให้เกิดเม็ดเงินลงทุนจริงไม่ต่ำกว่า 1 แสนล้านบาท เกิดการจ้างงานสร้างรายได้ใหม่ให้กับคนไทย ติดตามจากรายงานครับ
หลายทศวรรษที่ผ่านมาประเทศไทยติดอยู่กับกับดักรายได้ปานกลาง เศรษฐกิจเติบโตอย่างเชื่องช้า การค้าการลงทุนขาดแรงกระตุ้นใหม่ๆ ที่สามารถปลดล็อกศักยภาพประเทศได้อย่างแท้จริง รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี จึงปักธงชูนโยบายเศรษฐกิจประเทศครั้งใหญ่ ด้วยการสร้างโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ให้เกิดขึ้น ENTERTAINMENT Complex หรือสถานบันเทิงครบวงจร เขตพัฒนาพิเศษเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวของครอบครัวระดับโลก จะเป็นศูนย์รวมการพักผ่อนและความบันเทิงหลากหลายรูปแบบ มีทั้งห้างสรรพสินค้า สถานที่จัดงานประชุม โรงแรมระดับ 6 ดาว พื้นที่ส่งเสริมวัฒนธรรมไทย และสินค้าโอท็อป สวนสนุก สระว่ายน้ำ สวนน้ำ สนามกีฬา ยอชต์และ cruising club ร้านอาหาร ไนท์คลับ ผับ บาร์ กิจการด้านการท่องเที่ยวอื่น ๆ อีกมากมาย และคาสิโน ซึ่งมีสัดส่วน 10% ของโครงการ
และอย่างคาสิโนเองเนี่ยค่ะ มันมีมาตรฐานสากลโลกอยู่แล้ว มันต้องเป็น responsible gambling คือพนันอย่างมีความรับผิดชอบ อย่างมีกฎเกณฑ์ มีขั้นตอนว่าไม่ใช่เอะอะใครคิดว่าวันนี้ฉันอยากถูกรางวัลที่1เดินเข้าไปแล้วได้30 ล้านออกมา ไม่ใช่นะคะ ต้องเข้าไปอย่างที่ว่าเราสามารถเช็คประวัติได้ รู้ว่าใครเป็นใครมีประวัติมาไหมอาชญากรรมนั้นนี้เป็น criminal ไปเลยหรือเปล่า ทราบหมดของทุกๆประเทศทั่วโลกที่มา ประวัติต้องมีทรัพย์สินต้องมี แต่ว่าก็ต้องสื่อสารกันนิดนึงว่าบางทีประเด็นการเมืองมันก็เข้มข้น แล้วก็อยากจะตีเรื่องนี้ให้มันฉ่ำๆไปเลยให้มันถูกเข้าใจผิดไปเลยว่าโอ้โหต้องเกิดอบายมุขสุดๆแน่ที่ประเทศไทยค่ะซึ่งมันไม่ใช่อะเนาะ
สำหรับกิจการคาสิโน รัฐบาลออกแบบกำกับดูแลอย่างเข้มข้น รัดกุม โปร่งใส ลดความเสี่ยงทางสังคม ด้วยการจำกัดการเข้าถึงของประชาชน โดยใช้เกณฑ์รายได้ขั้นสูงสุด เพื่อป้องกันผลกระทบทางสังคมอย่างรอบด้าน พร้อมทั้งเทียบเคียงความสำเร็จของสถานบันเทิงครบวงจรในอีกหลายประเทศ มาเก๊ามีรายได้จากสถานบันเทิงครบวงจร 1,200,000 ล้านบาทต่อปี สิงคโปร์ 430,000 ล้านบาทต่อปี เกาหลีใต้ 320,000 ล้านบาทต่อปี ฟิลิปปินส์ 220,000 ล้านบาทต่อปี เวียดนาม 180,000 ล้านบาทต่อปี อินโดนีเซีย 140,000 ล้านบาทต่อปี ข้อมูลจากกระทรวงการคลังชี้ชัดว่า ENTERTAINMENT Complex เพียง 1 โครงการ จะเกิดการลงทุนจริงไม่ต่ำกว่า 100,000 ล้านบาท รายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นถึง 238,000 ล้านบาท เพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ 5-10% ต่อปี กระตุ้นการใช้จ่ายช่วง low season เพิ่มขึ้น 13% เกิดการท่องเที่ยวอย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งปี เพิ่มการใช้จ่ายต่อคนของนักท่องเที่ยวต่างชาติ สร้างการจ้างงานโดยตรง 9,000 ถึง 15,300 ตำแหน่ง และอีกนับหมื่นตำแหน่ง จากการจ้างงานโดยอ้อมในหลากหลายอุตสาหกรรม สร้างรายได้ให้กับรัฐเกือบ 40,000 ล้านบาทต่อปี รายได้ทางภาษีอีก 35,000 ล้านบาทต่อปี รายได้จากกิจการคาสิโน ค่าธรรมเนียม ใบอนุญาต ภาษีการเล่นพนันขั้นต่ำ 3,264 ล้านบาทต่อปี แถมยังมีรายได้จากค่าธรรมเนียมการเข้าคาสิโนอีกขั้นต่ำ 3,700 ล้านบาทต่อปี
อันนี้คือโอกาสของเรา นี่คือสิ่งที่เรากำลังจะสร้างให้มันเกิดขึ้น และทั้งหมดเนี่ยค่ะ คือการจ้างงานคนไทยทั้งหมด และประเทศไทยค่ะ การท่องเที่ยวจะไม่มีคำว่า low season เลยค่ะ เงินใหม่ที่เข้ามาประการแรกก่อน เงินนี้ไม่ใช่เงินจากรัฐบาล ไม่ใช่เงินของภาษีพี่น้องประชาชน เป็นเงินของเอกชนที่จะมาลงทุนก้อนใหญ่ในประเทศเรา เงินลงทุนของต่างชาติที่จะมาโคกัน ซึ่งการลงทุนเหล่านี้เนี่ยทำให้รัฐสามารถเก็บภาษีได้เพิ่ม
ENTERTAINMENT Complex กำลังถูกตั้งความหวังที่จะเข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลง ยกระดับเศรษฐกิจ สร้างรายได้ใหม่ให้กับคนไทย จากแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ สู่จุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวระดับโลก รายได้ที่หลั่งไหลเข้ามาจะไม่ใช่แค่ตัวเลขบนกระดาษ แต่จะถูกแปรเปลี่ยนเป็นงบประมาณ เพื่อนำไปพัฒนาประเทศ ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน ดูแลสังคม ยกระดับการศึกษา สาธารณสุข และบริการสาธารณะในทุกด้าน ต่อยอดเป้าหมายใหญ่ ผลักดันให้ประเทศไทย หลุดพ้นจากกับดักรายได้ประเทศปานกลางอย่างยั่งยืน